เรื่องผีหลายแบบ วัดมกุฏกษัตริยาราม เมื่อครั้งที่ยังไม่ได้ตัดถนนประชาธิปัตย์ไปข้างวัด พื้นที่ด้านหลังวัดเป็นป่าช้าฝังศพ และมีกองฟอนเผาศพอยู่ วันหนึ่งเป็นเวลาบ่าย พระศาสนโสภณ จัตตสันโลภิกขุ พร้อมกับพระอีกหลายรูป ไปนั่งพักผ่อนพูดคุยกันที่ข้างโบสถ์ เลยจากโบสถ์เป็นกำแพงวัด และมีประตูเปิดทะลุไปยังป่าช้า ขณะที่กำลังพูดคุยอยู่นั้น พระศาสนโสภณมองไปที่ประตูกำแพงซึ่งปิดอยู่ เห็นหญิงหนึ่งเปิดประตูเข้ามา และยืนดึงประตูปิดเปิดเล่นอยู่อย่างนั้น พระที่รวมกลุ่มกันอยู่ก็เห็นหมดทุกรูป พระศาสนโสภณจำได้ว่า หญิงคนดังกล่าวได้ตายไปแล้ว และศพเพิ่งถูกนำมาฝังไว้ที่ป่าช้าหลังวัด เสื้อผ้าที่นุ่งห่มเวลานั้น ก็เป็นชุดเดียวที่สวมใส่ขณะเอาไปฝัง การมาปรากฏร่างแสดงตัวให้เห็น ไม่ทราบว่ามีจุดประสงค์เช่นไร เมื่อร่างของหญิงคนดังกล่าวหายไป มีพระใจกล้ารูปหนึ่งเดินเข้าไปดูที่ประตู แต่ไม่พบเห็นว่ามีใครอยู่ในบริเวณนั้น เรื่องที่สอง เป็นเรื่องที่พระสังกิจจคุณ วัดตรีทศเทพ เล่าถวาย สมัยเมื่อวัดตรีทศเทพ ยังไม่ได้ตัดถนนผ่านหลังวัด บริเวณนั้นรกครึ้มเนื่องจากเป็นสวนผลไม้ ในยามค่ำคืนจะมีเสียงกรีดร้องโหยหวน ดังมาจากด้านหลังวัด เสียงที่ได้ยินน่าหวาดหวั่นพรั่นพรึงเป็นอย่างยิ่ง ได้ยินแล้วเสียดแทงความรู้สึก ให้เกิดความหนาวเหน็บเย็นเยือกบอกไม่ถูก เสียงโหยหวนนั้น คล้ายกับเป็นเสียง ของผู้กำลังเผชิญกับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ตอนแรกเสียงดังกล่าว จะดังมาจากที่สูงสูง แล้วเลื่อนต่ำลงมาเรื่อยๆ กระทั่งได้ยินในระดับเสมอคนยืนบนพื้นดิน พระสงฆ์ในวัดและชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงวัดตรีทศเทพ เชื่อว่าเป็นเสียงของเปรต คืนวันหนึ่งเมื่อมีเสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้น พระสังกิจจคุณจึงชวนพระเณรและคฤหัสถ์รวมกลุ่มกันไปที่หลังวัด เพื่อแอบดูที่มาของเสียงประหลาดนั้น สิ่งที่ได้เห็นก็คือ เงาดำทะมึนมีลักษณะเหมือนคนเหยียดส่วนสูงขึ้นไป สูงลิบลิ่วเกินกว่าหลังคาโบสถ์ และเสียงกรีดร้องได้ดังมาจากส่วนสูงของร่างนั้น และแล้ว ร่างสูงสูงก็หดต่ำลงมาเรื่อยๆกระทั่งมีความสูงขนาดคนทั่วไป คนผู้นั้นกำลังยืนพิงต้นไม้อยู่ พระสังกิจจคุณจำได้ว่าเป็นนายกลาย ซึ่งตายไปนานแล้ว นายกลายผู้นี้ เวลามีชีวิตเป็นคนพาลสันดานหยาบ ไม่รู้จักดีชั่ว ชอบขโมยไก่วัดเอาไปฆ่ากิน ทั้งๆที่รู้ว่าเขตวัดเป็นเขตอภัยทาน แและไก่วัดก็คือไก่ที่ชาวบ้านเอามาปล่อยวัด เพื่อให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไปตามธรรมชาติ จนกว่าจะตายไปเอง และไก่วัดก็กลายเป็นสมบัติของสงฆ์ไปโดยปริยาย แต่นายกลายก็ยังกล้าลักขโมยสมบัติสงฆ์ ทั้งยังกระทำผิดศีลข้อปาณาติบาต คือฆ่าทำลายชีวิตของไก่วัด เมื่อตายไปจึงกลายเป็นเปรต อยู่ที่วัดตรีทศเทพจนกว่าจะหมดกรรม เรื่องที่สาม เป็นเรื่องที่สมเด็จกรมพระสวัสดิวัฒนวิสิทธิ์ ทรงเล่าถวาย สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส เป็นเรื่องแปลกอย่างยิ่ง เพราะวิญญาณของผู้ตายสามารถติดต่อกับคนได้ กล่าวคือ เป็นวิญญาณบรรพบุรุษ ในตระกูลของพระยาราชานุประพันธ์ เปีย วิญญาณนี้ จะมาติดต่อกับบุตรสาวคนหนึ่งของท่านพระยาแต่เพียงผู้เดียว วิธีการติดต่อให้เขียนข้อความที่อยากรู้ใส่ลงในหีบ หรือถ้าไม่เขียนเป็นหนังสือก็ให้คิดคำถามไว้ในใจ แล้วใส่กระดาษดินสอไว้ในหีบ เอาหีบไปวางไว้ในห้อง ทิ้งเวลาให้ผ่านไปสักครู่หนึ่งจึงนำหีบออกมาเปิดดู จะมีคำตอบเขียนไว้บนแผ่นกระดาษ แต่ผีจะยอมติดต่อกับลูกสาวคนดังกล่าวของพระยาราชานุประพันธ์เพียงคนเดียว หากเป็นผู้อื่นจะไม่ยอมติดต่อด้วย สมเด็จกรมพระสวัสดิ์ไม่ทรงเชื่อว่าผีมีจริง และยิ่งไม่ทรงเชื่อว่า ผีจะติดต่อกับคนได้ วันหนึ่งจึงเสด็จไปพิสูจน์ทดลอง ว่าจะเป็นความจริงหรือไม่ เมื่อไปถึงบ้านพระยาราชา ก็นึกในพระทัยถามผีว่า คนที่ยังเป็นอยู่ กับคนตายไปแล้ว จะติดต่อกันได้อย่างไร แล้วพระองค์ให้บุตรสาวพระยาราชา นำหีบใส่กระดาษและดินสอมา จากนั้นพระองค์ทรงถือหีบเสด็จไปที่ห้อง ซึ่งใช้ติดต่อกับผี เมื่อถึงประตูจึงได้มอบหีบให้บุตรสาว นำไปวางบนโต๊ะติดผนังในห้อง ก่อนที่หญิงสาวจะเข้าไปในห้อง พระองค์ได้เสด็จเข้าไปตรวจดูในห้องนั้นทุกซอกทุกมุม ทรงเห็นว่าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดแอบซ่อนอยู่ และไม่มีทางเข้าออกในห้องนั้นได้อย่างแน่นอน รออยู่ครู่หนึ่ง บุตรสาวพระยาราชาทูลว่า ผีน่าจะเขียนคำตอบเสร็จแล้ว ก็เดินไปที่ห้อง สมเด็จกรมพระสวัสดิ์ก็เสด็จตามไปด้วย และทรงคอยรับหีบอยู่หน้าประตู บุตรสาวยกหีบเดินมาถวายหีบให้พระองค์ ไม่มีเวลาเปิดหีบหรือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นพิรุธได้ เมื่อทรงเปิดหีบดู ก็เห็นบนกระดาษมีข้อความเขียนไว้ว่าใจ หมายถึงคำถามที่ถามว่า คนที่ยังเป็นอยู่ กับคนตายไปแล้ว จะติดต่อกันได้อย่างไร ผีตอบว่า ใจ ก็หมายถึงติดต่อกันด้วยทางจิตเท่านั้น สมเด็จกรมพระสวัสดิ์ก็ทรงสิ้นความสงสัยว่า ผีมีจริงหรือไม่ โดยเฉพาะในกรณีนี้ เรื่องผีบรรพบุรุษในตระกูลพระยาราชา ยังมีพิสดารต่อไปอีก กล่าวคือ วันหนึ่งผีเขียนข้อความบอกว่า คืนหนึ่งจะมีผู้ร้ายเข้าบ้าน และบุตรสาวคนนี้จะยิงคนร้าย พระยาราชาผู้เป็นบิดาได้ถามว่าคนร้ายเป็นใคร จะเข้าบ้านวันไหน เวลาไหน ผีเขียนคำตอบว่าบอกไม่ได้ ถ้าบอกก็จะไปดักทำร้ายเขา และยังบอกอีกว่า ระหว่างคนร้ายกับบุตรสาวมีเวรต่อกัน ต่อมาคืนหนึ่ง พระยาราชามีธุระต้องออกไปนอกบ้าน ก็มีคนร้ายบุกเข้าในบ้านจริงๆ บุตรสาวถือปืนออกมาพบจึงยิงเข้าใส่ คนร้ายหนีไปได้ ทิ้งไว้แต่เลือดกองโต แสดงว่าถูกยิงบาดเจ็บอย่างฉกรรจ์ เวลาที่เกิดเหตุเป็นเวลาดึกมากแล้ว คนในบ้านต่างแยกย้ายช่วยกันค้นหาคนร้ายที่ถูกยิงแต่ไม่พบ วันรุ่งขึ้น บุตรสาวพระยาราชาได้ถามผีบรรพบุรุษ เรื่องคนร้ายที่ถูกยิง ผีตอบว่าคนร้ายหนีลงไปซ่อนในบ่อน้ำแห้งหลังบ้าน ซึ่งคนใช้ภายในบ้านไม่ได้ไปดู เมื่อเหตุการณ์สงบเงียบ และทุกคนในบ้านเข้านอนแล้ว พรรคพวกของคนร้าย จึงได้แอบเข้ามาหามคนเจ็บ หนีออกจากบริเวณบ้าน และตอนนี้ได้หนีไปไกลแล้ว ต่อมาตำรวจได้รับแจ้งความจึงได้สืบหาคนร้าย แต่ก็ไม่สามารถสืบรู้ว่าเป็นใครในที่สุด เรื่องที่สี่ กุฏิผีร้าย ที่วัดบพิตรพิมุข มีกุฏิไม้สักหลังใหญ่หลังหนึ่ง กล่าวได้ว่าเป็นกุฏิผีดุอย่างร้ายกาจ วิญญาณที่สิงสู่อยู่ที่กุฏิหลังนี้ ไม่เกรงกลัวต่อพระภิกษุผู้ทรงศีลแม้แต่น้อย ทั้งไม่หวั่นเกรงต่อบารมีของพระพุทธเวทวิทยาคมเอาเสียเลย เป็นผีหรือวิญญาณซึ่งมีความดุร้าย จ้องจะหลอกหลอน ผู้ที่มาอยู่อาศัยในกุฏิหลังดังกล่าวไม่เลิกรา ความเป็นมาในอดีตของกุฏิหลังนี้ เคยเป็นบ้านอยู่อาศัย ของครอบครัวคุณนายฟักกับคุณนายลูกจันทร์ บิดาของคุณนายลูกจันทร์เป็นผู้ปลูกสร้าง และนับตั้งแต่สร้างบ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อย ครอบครัวซึ่งเคยอยู่กันมาอย่างเป็นปกติสุข ก็ต้องเผชิญกับความหวาดหวั่นพรั่นพรึงแทบทุกวัน ความหวาดหวั่นพรั่นพรึงดังกล่าว เกิดจากความดุร้ายของวิญญาณมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งแสดงตัวตนให้เห็นว่าได้สิงสู่อยู่ที่บ้านใหม่หลังนี้ ตอนที่วิญญาณหรือผีร้ายอาละวาด คุณนายลูกจันทร์ยังเป็นเด็กๆ คนในบ้านถูกคุกคามจากผี ทั้งกลางวันกลางคืนจนหวั่นกลัวแทบจะเสียสติ และไม่มีทางหยุดยั้งการหลอกหลอนของผีร้ายได้เลย ท่านบิดาของคุณนายลูกจันและคุณนายฟัก ได้กระทำทุกวิถีทางที่จะให้ผีร้ายหนีหายไปจากบ้าน อาทินิมนต์พระมาสวดมนต์ปัดรังควาน ผีก็ยังดื้อดึงไม่ยอมไปไหน ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ผีก็ไม่ยอมรับส่วนบุญส่วนกุศลใดๆทั้งสิ้น เชิญหมอผีผู้มีวิชาอาคมมาขับไล่ ผีตัวร้ายก็ไม่ยอมไป หมอผีกลับต้องพ่ายแพ้ต่ออิทธิฤทธิ์อิทธิเดชปีศาจ แทบเอาตัวไม่รอดไปเสียอีก ครอบครัวนี้จึงต้องทนอยู่ภายใต้เงื้อมเงาของความดุร้ายจากผี ซึ่งไม่อาจทำอะไรมันได้ และวิญญาณร้ายกาจนี้ แสดงจุดประสงค์เป็นศัตรูกับทุกคนในบ้านอย่างเปิดเผย และมันยิ่งเพิ่มความชั่วร้ายน่าพรั่นพรึงเป็นทวีคูณ เมื่อกระทำให้คนในบ้านตายไปทีละคน กระทั่งเหลือแค่คุณนายฟักคุณนายลูกจันทร์ กับคุณหอมจันทร์บุตรสาวคุณนายลูกจันทร์ คุณนายลูกจันทร์กับคุณหอมจันทร์ จึงรื้อบ้านผีสิงถวายวัดบพิตรพิมุข ทางวัดก็ประกอบบ้านหลังดังกล่าวขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมทุกอย่าง เป็นเรือนทรงไทยหลังใหญ่กับหลังเล็กติดกัน และมีห้องโถงตรงระเบียงด้านหน้าอีกห้องหนึ่ง เพื่อใช้เป็นประโยชน์ทำเป็นกุฏิให้พระเณรได้พักอาศัยต่อไป โดยค่าใช้จ่ายในการปลูกสร้างทั้งหมด คุณนายลูกจันทร์เป็นผู้ออกให้ทั้งหมด หลังจากปลูกเป็นกุฏิเสร็จเรียบร้อย คุณนายลูกจันทร์ยังให้ทาน้ำมันเหมือนเป็นบ้านใหม่ทั้งหลัง ทำให้ดูสดใสน่าพักอาศัยอย่างยิ่ง ทางวัดได้จัดให้กุฏิแฝดสร้างใหม่หลังนี้ เป็นที่พักของท่านเจ้าคุณพระวินัยกิจโกศลพร้อมด้วยลูกศิษย์ ในวันที่ท่านเจ้าคุณพระวินัยกิจโกศล พร้อมด้วยพระและเด็กลูกศิษย์เข้าไปอยู่ คุณนายลูกจันทร์และญาติได้นิมนต์พระเก้ารูป ซึ่งมีท่านเจ้าคุณกวีวงศ์ เจ้าอาวาสรวมอยู่ด้วย มาสวดมนต์เย็นและฉันเช้า เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นการฉลองกุฏิใหม่ไปพร้อมกัน คืนแรกที่ท่านเจ้าคุณพระวินัยกิจโกศลและลูกศิษย์เข้าไปอยู่ โดยท่านเจ้าคุณนอนในห้องเรือนหลังใหญ่ ส่วนห้องเรือนหลังเล็กเป็นที่พักของพระสองรูปและเณร ห้องโถงตรงระเบียงเป็นที่อยู่ของเด็กลูกศิษย์สองคน ในคืนแรกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปกติสุข ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ตอนเช้าของวันแรก คุณนายลูกจันทร์ได้จัดเตรียมภัตตาหารหวานคาวและเครื่องไทยทานนำมาถวาย พระก็ให้ศีลสวดมนต์ถวายพร จากนั้นก็ฉันเช้า เมื่อพระให้พรคุณนายลูกจันทร์ก็กรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร และวิญญาณที่เคยสิงสู่อยู่ในบ้านเป็นที่เรียบร้อย รู้สึกสบายอกสบายใจกันทุกฝ่าย คุณนายลูกจันทร์คุณนายฟักและคุณหอมจันทร์ เชื่อว่าผีร้ายคงจะสูญหายไม่แสดงตนหลอกหลอนต่อไปอีกแล้ว เพราะบ้านได้กลายเป็นสมบัติของสงฆ์ไปแล้ว และผู้อยู่อาศัยก็คือพระภิกษุผู้ทรงศีล เวลาผ่านไปด้วยความสงบสุขเป็นเวลาสามวันสามคืน พอถึงคืนวันที่สี่เวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆ ท่านเจ้าคุณพระวินัยกิจโกศลนั่งดูหนังสือที่ห้องโถง หน้าห้องกุฏิหลังใหญ่ของท่าน ที่กุฏิหลังเล็กมีพระสองรูปดูหนังสืออยู่เช่นกัน ส่วนห้องตรงระเบียงมีเด็กลูกศิษย์อีกสองคนก็ดูหนังสือตำราเรียน ประตูใหญ่ตรงบันไดด้านนอกสุด ปิดลั่นดานตั้งแต่ตอนหนึ่งทุ่มแล้ว เวลานั้นภายในวัดเงียบสงัด พระเณรและเด็กลูกศิษย์กุฏิอื่นๆ ไม่มีใครออกมาเดินเพ่นพ่านภายนอกอีกเลย ธรณีสงฆ์อันร่มเย็นและถือว่าเป็นอาณาบริเวณศักดิ์สิทธิ์ ย่อมไม่มีใครคิดว่าณสถานที่เช่นนี้ จะมีสิ่งชั่วร้ายมาแสดงอิทธิฤทธิ์ ด้วยมิจฉาทิฏฐิในจิตวิญญาณ โดยไม่หวั่นเกรงบารมีธรรมแม้แต่น้อย นั่นคือผีร้ายซึ่งฝังตัวเงียบเชียบนานนับเดือน ประหนึ่งได้สลายหายไป แท้ที่จริงมันไม่ได้หนีไปไหน หากยังแฝงอยู่ในบ้านหลังนี้ดังเดิม และมันได้รอคอยเวลาที่จะออกมาอาละวาดทุกขณะจิต ซึ่งเวลานี้ คือเวลาซึ่งไม่ผิดกับประตูแห่งมิติ ได้เปิดออกให้วิญญาณร้ายกาจผ่านเข้าสู่โลกมนุษย์อีกครั้ง ฉับพลันทันใดนั้น ประตูใหญ่ตรงบันไดซึ่งปิดลงดานแน่นหนามั่นคง ก็เปิดผางเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เด็กลูกศิษย์สองคน ที่กำลังก้มหน้าก้มตาดูหนังสือตำราเรียน จึงเงยหน้าขึ้นดู ก็เห็นบานประตูสองบานเปิดอ้าเต็มที่ เด็กวัยรุ่นทั้งสองคนรู้สึกแปลกใจ ที่ประตูเหนือบันไดเหมือนกับถูกกระแทกเปิด ทั้งสองจำได้ว่า ได้ช่วยกันปิดและลงดานเอาไว้ อย่างแน่นหนาด้วยมือตัวเอง คนภายนอกจะเปิดเข้ามาไม่ได้ และคนที่อยู่ข้างในก็ไม่มีใครไปเปิดอย่างแน่นอน ขณะกำลังงงงันด้วยความพิศวงอยู่นั้น เด็กลูกศิษย์ก็เห็นร่างของชายคนหนึ่งผุดขึ้นมาตรงกลางประตู คนผู้นั้นเป็นชายสูงอายุผมขาวโพลน และปล่อยผมยาวลงไปประกลางหลัง ใบหน้าเหี่ยวย่นดูน่าเกลียดน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก และที่น่ากลัวยิ่งกว่าอื่นใดก็คือ ในตาที่ฝังลึกอยู่ในเบ้า มองเขม็งมายังเด็กลูกศิษย์ด้วยประกายดุร้ายบ้าคลั่งสุดขีด ทั้งสองคนถึงกับตัวสั่น ด้วยความรู้สึกพรั่นพรึงอย่างที่ไม่เคยมีความรู้สึกถึงขนาดนี้มาก่อน เด็กลูกศิษย์รู้ว่าชายชราน่ากลัวที่เห็นอยู่นี้ จะเป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากเป็นผี จึงร้องโวยวายดังลั่นว่า ผี ผีร้ายก้าวพรวดผ่านประตูบันไดเข้ามา แล้วกระโดดไปที่ระเบียงดังโครมสนั่น จากนั้นก็กระโดดเข้าไปที่กุฏิหลังใหญ่ พระสองรูปกับเณรได้ยินเสียงเด็กร้องด้วยความตระหนกตกใจ และเสียงกระโดดตึงตัง จึงวิ่งออกมาดู ขณะเดียวกันท่านเจ้าคุณพระวินัยกิจโกศล ก็ได้ยินเด็กร้องเช่นกัน จึงลุกออกมาดูด้วย ชายชราผีร้ายก็เดินสวนท่านเจ้าคุณเข้าไปในห้องนอนของท่าน เห็นกันจะจะทุกรูปทุกองค์ ท่านเจ้าคุณพระเณรเข้ามาสอบถามเด็ก ก็ได้ความว่า มีผีชายชราผมยาวประหลัง ปรากฏร่างให้เห็น ท่านเจ้าคุณพระเณรและเด็กลูกศิษย์จึงได้ช่วยกันค้นหาจนทั่วกุฏิ แม้แต่ในห้องนอนของท่านเจ้าคุณก็เข้าไปดูอย่างละเอียด แต่ไม่เห็นมีอะไร กระนั้นสิ่งที่เห็นก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า น่าจะเป็นผีมากกว่าจะเป็นอย่างอื่น แต่จะเป็นผีอะไร มาจากไหน ไม่อาจรู้ได้ คราวนี้ ท่านเจ้าคุณพระวินัยกิจโกศลได้สั่งให้พระเณรและเด็ก ไปปิดประตูบันไดใหม่ ปิดประตูหน้าต่างห้องทั้งหมด แล้วมาชุมนุมรวมกันอยู่ในห้องโถงใหญ่แห่งเดียว จากนั้นท่านก็นำพระเณรสวดมนต์เพื่อแผ่ส่วนกุศลให้ผี ระหว่างที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์และพระเณรสวดมนต์ ปรากฏมีเสียงดังตึงตังโครมครามตลอดเวลา ประตูห้องนอนที่กุฏิหลังใหญ่ ซึ่งปิดงับไว้ก็ถูกกระแทกให้เปิดเต็มเหนียวเสียงดังสนั่น จากนั้นก็มีเสียงเดินตึงๆไปที่ประตูใหญ่ที่จะเปิดไปยังระเบียง แล้วประตูก็ถูกกระแทกเปิดออก ต่อไปก็มีเสียงดังโครมโครม เมื่อประตูถูกเปิดอีก บานประตูแต่ละบานซึ่งใส่กลอนปิดสนิท ถูกกระแทกเปิดจนหมดทุกบาน มีลักษณะเปิดออกเองอย่างรุนแรง แทบว่าจะแตกหักเสียหาย การกระทำของผีร้ายแสดงให้เห็นว่า กระแสอันชุ่มเย็นจากเสียงสวดมนต์ ไม่ได้ทำให้ความดุร้ายหยาบกระด้างของมันลดราลงแม้แต่น้อย ยิ่งไปกว่านั้น มันยังมีปฏิกิริยาต่อต้านจิตเมตตา ที่พระภิกษุปรารถนาแผ่ให้อย่างไม่สนใจใยดีทุกประการ ท่านเจ้าคุณพระวินัยกิจโกศลเห็นว่า ผีร้ายไม่ยอมรับกระแสกุศลที่แผ่ให้เช่นนี้ ท่านจึงบอกให้พระเณรใช้บทสวดมนต์ขับไล่ผีให้หนีไปเสีย เมื่อเริ่มสวดมนต์บทไล่ผีได้ไม่เท่าไหร่ ผีคนแก่ ผมขาวยาวประหลัง ก็แสดงตัวให้เห็นอย่างชัดเจน โดยมายืนอยู่ตรงกลางประตูใหญ่ จับบานประตูกระแทกเปิดปิด เสียงดังปึงปังตลอดเวลา ผีร้ายจ้องมองพระเณรและเด็กลูกศิษย์ด้วยประกายตาลุกโชน เป็นสายตาน่าเกลียดน่ากลัวอย่างที่สุด เพราะมันแสดงถึงความประสงค์ร้ายอย่างถึงขีดสุด ประหนึ่งถ้าถาโถมเข้ามาสังหารผลาญชีวิตได้คงกระทำไปแล้ว ผีคนแก่ผมยาว ยืนจ้องทะมึงทึงอยู่ครู่ใหญ่ ก็เดินทึ่งเทิงเฉียดกลุ่มพระเณร เข้าไปในห้องท่านเจ้าคุณโดยไม่หวั่นเกรงแม้แต่น้อย เมื่อผีไม่กลัวพระอย่างนี้ ท่านเจ้าคุณวินัยกิจโกศลก็ต้องเป็นฝ่ายยอมแพ้เสียเอง คืนนั้นท่านและพระเณรเด็กลูกศิษย์ต้องขนเครื่องนอนออกไปนอนที่ศาลาการประเรียนเหมือนเดิม และตั้งแต่นั้นท่านไม่ยอมเข้าไปพักที่กุฏิหลังใหม่อีกเลย เจ้าคุณวินัยกิจโกศลท่านนี้ ต่อมาย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตรธนบุรี นที ลานโพ เรียบเรียง